ที่ประชุมคณะกรรมการร่วมมือในการดูแลความสงบเรียบร้อยชายแดนทั่วไปไทย-ลาวได้มีการกระชับความสัมพันธ์นะคะและเตรียมที่จะประสานความร่วมมือกันอย่างแนบแน่นมากยิ่งขึ้นอีกด้านหนึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงป้องกันประเทศลาวก็ระบุว่าเตรียมที่จะออกคำสั่งยกเลิกสถานีวิทยุในประเทศลาวที่จัดรายการแล้วอาจจะพาดพิงถึงสถาบันในประเทศไทยค่ะ
มูลเรื่องกลุ่มเคลื่อนไหวในฝั่งลาวเขาได้บอกเราไหมว่ามีเยอะเขารู้ที่ตั้งอะไรเงี้ยเขาจะหาช่วย
เขา ไม่เขาก็อยากรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างเขาจะไปดำเนินการให้
อ๋อ
นะครับก็เดี๋ยว2 วันนี้ผมจะส่งท่าน
สมช
เลขานุการ
ส
สมชนะครับ ไปท่านพลเอกทวีป
หลังจากการประชุม จีบีซี ที่กรุงเทพมหานครพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณระบุว่าจะส่งพลเอกทวีปเนตรนิยมเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.ไปพูดคุยเพิ่มเติมเพื่อประสานความร่วมมือด้านความมั่นคงโดยเฉพาะการควบคุมจับกุมดำเนินคดีกับบุคคลหรือกลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองและละเมิดสถาบันของไทยในลาวโดยเฉพาะการจัดรายการวิทยุ ทางนี้ที่ประชุม จีบีซี ซึ่งมีพลเอกประวิตรและพลโทจันทร์สมรจันยาลาศรัฐมนตรีว่าการกระทรวงป้องกันประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเป็นประธานยังเห็นชอบความร่วมมือด้านความมั่นคงบริเวณชายแดนไทย-ลาวเพื่อสร้างความสงบสุขและการพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนทั้งสองประเทศ